นะครับเดี๋ยวทุกคนดู ซี ซีสุปกรณ์มาลูก
อ่าผมใส่หูฟังอยู่ครับพี่เขาไม่
อ๋อโอเคทั้งซีไม่ได้ยินใช่ไหมซีหนุ่มนครศรีธรรมราช เดี๋ยวพี่ต้อมให้ดูยืนอยู่ตรงกลางนะ สักครู่หนึ่ง เนี่ยก็ตีเส้นย่นมาเนี่ยตอนนี้แดดแรงมากอะ คือตรงตรงนี้คือจุดบริเวณแบบทีมเหย้าทีมเยือนนะครับเป็นอัฒจันทร์เดี๋ยวพี่ต้อมจะแพนกล้องนะครับให้ดูวิวแบบ นะฮะวิวหลักล้านจริงๆนะฮะ
อยู่หลักล้านเลย
ใช่ครับผมไม่เห็นตัวหนังสือนะทุกคนที่พิมพ์มา ทุกคนดูนะ พอดีแสงมันส่องมา ในโทรศัพท์แล้วทำให้มองตัวหนังสือไม่เห็นนะครับนี่คือวิวสนามอบจจังหวัดพังงานะครับซึ่งแบบ จัดหนักจัดเต็มวิวสวยจริงๆ โอ้ย แล้วด้านข้างนะฮะอัฒจันทร์ดูดิ มีภูเขาแบบ ด้านหลังแล้วก็ แหม โอ้โหสุดยอด อันนี้ผมให้น้องๆดูก่อนนะ เดี๋ยวต้อมจะถ่ายแบบเต็มๆให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะให้เวลากับฟากอฟไป อยู่กับเพื่อนๆแล้วก็ไปอยู่กับ FC ของเขานะครับเดี๋ยวเราจะได้ไม่ต้องไปรบกวนเขาแต่ถ้าเกิดฟากอฟจะมาหาพี่ต้อมก็ค่อย อ่า ขอมาแล้วกันนะกอฟนะ
ครับผม
ได้แล้วพี่ต้อมเกรงใจเดี๋ยวหนูไปอยู่กับ FC หนูนะ
ครับ
ได้ครับน้องรักสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะก๊อฟแล้วก็ทุกคนด้วยครับ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันครับน้องรักสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปต้องถ่ายให้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ